ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่กลีบที่3เลยนะคะ กลีบที่3ขึ้นโซ่ทั้งหมด20นะคะ ขึ้นโซ่20แล้วก็ถัก x ลงมานะคะถัก x แล้วก็ถัก t ทั้งหมด16หลัก แล้วก็ต่อด้วย x 2หลักสุดท้ายนะคะ นี่ป้าถักไว้แล้วนะ ต่อไปจะขึ้นแถวนี้นะคะ โดยการทำ x 2หลักแล้วก็ t 2หลักนะคะ ดึงตรงนี้จะยาวหน่อยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงรู้สึกว่าจะไอ้นี่ อุ๊ย ต่อไปนะคะนี่นะเริ่ม ดึงโซ่ยาวนิดนึงทำ x 2หลัก ลงหลักเดิมอยู่นะคะหลักท้ายหลักเดิมอยู่ที่เราลง x ตรงนี้นะคะ เรายังลง x ตรงนี้หลักเดิมอยู่ x ครั้งที่1 x ครั้งที่2ต่อไปถัก t 2หลักนะคะ t 2หลัก t ครั้งที่1 t ครั้งที่2ต่อไปถัก f ทั้งหมด14หลักนะคะ เดี๋ยวก่อนจะขึ้น f ป้าจะขอขั้นไว้ก่อน กันลืม ทำ f ทั้งหมด14หลักนะคะ หนึ่งตัดนี้ก่อนตัดปลายไหมก่อน2ทำทั้งหมด14 f นะคะ14หลัก2แล้ว3ค่ะเมื่อได้14 f 14หลักแล้ว หลักต่อไป ทำ v นะคะโดยการ t ลงหลักถัดมาถัก t แล้วก็ถัก x ในหลักเดิมนะคะถัก x ในหลักเดิม จบหนึ่งฝั่งแล้วนะคะ จบหนึ่งฝั่งแล้วขั้นไว้ก่อนว่านี่คือตรงกลาง ต่อไปก็วนกลับเหมือนเดิมนะคะโดยการถัก x แล้วก็ถัก t ในหลักเดียวกันนะคะ ถัก x 1 t อีกหนึ่งครั้ง นี่รวมไป แล้วก็ทำ f ลงมาทั้งหมด14หลักนะคะถัก f ทั้งหมด14หลัก1 2 3ทำ14หลักนะคะ เมื่อได้14หลักแล้วก็ถัก t 2หลัก x 2หลักสุดท้ายเลยนะคะ ถัก t ไป2หลัก แล้วก็ถัก X 2หลัก จบ1แถว ค่ะต่อไป แถวที่นี้แล้วนะคะ x 2หลัก t 2หลักเหมือนเดิมค่ะตัวนี้ดึงยาวๆนะ x ไม่ป้าจะไม่ทำโซ่นะคะแต่จะดึงตรงนี้ยาวๆเอา x ลงไปตรงนี้เลยนะคะ x 1 x 2ถัก t 2หลัก T 1ครั้งที่1 T ครั้งที่2ต่อไปถัก F ทั้งหมด14หลักค่ะ ถัก F ทั้งหมด14หลัก เมื่อได้ F 14หลักแล้วต่อไปทำเป็น VF นะคะ หลักต่อไปถัก VF 1 2ครับทั้ง2ครั้งที่2นี่ลงหลักเดิม หลักต่อไปถัก T นะคะ หลักต่อไปถัก T ในการรวบห่วงทั้งหมดเลยนะ นี่คือตรงถึงนี้แล้วนะคะตรงนี้ค่ะ ถัก V V แต่เป็น T นะคะถัก T ถัก T ครั้งที่1เป็น V นะคือทำถัก2ครั้งในหลักเดิม เดี๋ยวก่อน ถัก T ครั้งที่1ก็คาดไว้ก่อนนะคะ ได้เป็นจุดกึ่งกลางของกลีบ นี่ถัก T ครั้งที่2หลักเดิม ค่ะต่อไปก็วนกลับมาเหมือนเดิมนะคะ วนกลับมาเหมือนเดิม หลักต่อมาก็ถัก T หลักต่อไปถัก VF นะคะ VF คือลง2ครั้งในหลักเดิมพันหัวเข็ม1ครั้ง แล้วก็รวบห่วงลงหลักเดิมทำ2ครั้งนะคะ แล้วก็หลักต่อไปก็ถัก F ทั้งหมด14หลักค่ะ ถัก F ทั้งหมด14หลัก1 2 14หลักนะคะ14 F แล้วก็ลงมา T 2หลัก X 2หลักค่ะ จบหนึ่งแถวแล้วนะคะ ต่อไป จะขึ้นแถวนี้แล้วนะคะ แถวเนี้ยจะใส่ลวดแล้วนะคะ อันนี้กลีบที่3นะจะใส่ลวดแล้วนะ กลีบที่3กับกลีบที่4อ่ะกลีบสุดท้ายเนี่ย จะต่างตรงเนี้ยตรงนี้จะเหมือนกันค่ะ แถวนี้จะเหมือนกันเลย เนี่ย1 2 3เนี่ยเหมือนกัน1 2 3เนี่ยเหมือนกัน จะต่างกันแค่ ตรงนี้แค่นั้นเองค่ะ ต่างกันแค่ตรงเนี้ยแต่ว่าหนึ่งช่วงเนี้ยเหมือนกัน โซ่แล้วก็แถวที่1กับแถวที่2เนี่ย ตรงเนี้ย จะเหมือนกันกลีบที่1กับกลีบที่3กับกลีบที่4ค่ะอุ้ย ต่อไปนะคะอันนี้หลุดแล้ว ขึ้นแถวนี้นะคะใส่ลวดนะ ใส่ลวดใส่ลวด ลืมบอกไปลวด ป้าใช้เป็นเบอร์26นะคะเพราะว่าไหมเบอร์18เขาจะบางเขาจะเส้นเขาจะเล็ก ป้าจะใช้เบอร์10เบอร์26ใส่ลวดบางอย่างนี้นะคะลวดบางอย่างนี้นะแล้วก็ถักโซ่ไป แล้วก็ลง x 1หลัก x x x 3หลักนะคะ1 2 3 x 3หลัก แล้วก็ถัก t 2หลักนะคะ ทำ t 2หลัก1 2 t 2หลักเสร็จทำ f ทั้งหมด 8f นะคะ8หลักค่ะ ทำ f 8หลัก2ค่ะเมื่อได้ f ทั้งหมด8หลักแล้วนะคะต่อไปถัก VF ทั้งหมด3หลักนะคะโดยพันเข็ม2ครั้งนะ VF นะคะพันเข็ม2ครั้ง หลักต่อไป ทั้งหมด3หลักนะคะ2หลัก 3หลัก ต่อไป ถัก F F แล้วก็โซ่1แล้วก็ C นะคะ F พันหัวเข็มครั้งเดียว ลงหลักถัดไป แล้วก็ถักโซ่1แล้วก็ทำ C ค่ะ ทำ C ได้อย่างนี้แล้วนะคะ หลักต่อไปถัก V V ด้วยการพันหัวเข็ม2ครั้งทั้งหมด5หลักนะคะ พันหัวเข็ม2ครั้งแบบนี้นะคะทำทั้งหมด5หลักค่ะทำ V นะคะ V ลงหลักเดิม1ครั้งแบบนี้นะคะทำไปทั้งหมด5หลักนะ ค่ะเมื่อได้5หลักแล้ว นี่คือถึงจุดกึ่งกลางแล้วนะคะ จะทำเป็น3นะคะ3แฉก 3V อ่ะ V จะเป็น3แฉกอันแรกพันหัวเข็ม2ครั้ง พันหัวเข็ม2ครั้งเอานี่ออกก่อน ลงหลักนี่คือหลักของหลักตรงกลางแล้วนะคะ พันหัวเข็ม2ครั้ง ต่อไป ทำ F ลงหลักเดิมค่ะทำ F ลงหลักเดิม พันหัวเข็มครั้งเดียวนะคะ แล้วก็ถักโซ่1ทำ C ทำ C เพื่อที่จะให้เขาเป็นมุมแหลมๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้งลงหลักเดิมอยู่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นทั้งหมดลงทั้งหมด3หลัก3ครั้งนะคะ ค่ะต่อไปนี่คือจบแถวตรงนี้แล้วนะคะวนกลับมาเหมือนเดิมค่ะ ทำ F ทั้งหมด5หลัก แล้วก็ต่อด้วย F 1หลักแล้วก็โซ่1แล้วก็ทำ C เดี๋ยวไปเลยนะคะเริ่มตรงนี้เลยนะ VF เป็นเข็ม2พันเข็ม2ครั้ง1หลัก หลักที่2หลักที่3พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ ทำ V นะทำ V หลักที่3ทำ V หลักที่4 ทำ V หลักที่5ต่อไป ลง F นะคะ ลง F พันหัวเข็มครั้งเดียวแล้วก็โซ่1ทำ C ค่ะ ลงมาเข็มครั้งเดียวถัดหลักถัดมา โซ่1ทำ C แล้วก็ทำ VF พันหัวเข็ม2ครั้ง3หลักนะคะ ลงหลักเดิม ครั้งที่1ลงหลักเดิมครั้งที่2ลงหลักเดิมครั้งที่3ค่ะเนี่ย แล้วก็ทำ F 8หลัก แล้วก็ T 2หลักแล้วก็ X 3หลักจบแถวนะคะ 8F แล้วก็ T 2 X 3นะคะ T 2 X 1 X 2 X 2ครั้งครั้งที่3นี่ไม่ต้อง X ก็ได้นะคะทำ C เลยก็ได้นะ C จบเลยนะคะ C จบแถวตัด นี่ก็จะได้กลีบที่3นี่นะคะ เวลารีดเราจะประกอบเนี่ยไม่ต้องรีดตรงนี้หมดนะคะ ความแข็งของไหมเขาจะได้มีทรงมี ความแข็งอยู่นิดนึงตรงนี้เว้นตรงนี้นิดนึง เวลาหนีบอะค่ะเว้นนิดนึง จบแล้วกลีบที่3แล้วนะคะต่อไปกลีบที่4กลีบสุดท้าย กลีบสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราไปขึ้นกลีบสุดท้ายนะเดี๋ยวขอจบกลีบนี้แค่นี้ก่อนนะคะ